สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาอัปเดตเทรนด์นะคะที่แชร์กันใน Facebook ค่อนข้างเยอะช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือเมคอัพตาเปียกนะคะ คิดว่าถ้าใครหลายๆคนยูดูดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายคนเขาออกมาอินกับไอเทมหนึ่งของฝั่งแบรนด์เกาหลีมาก ปกติเนี่ยแบรนด์เกาหลีอะไรก็ตามที่ไปออกฝั่งอเมริกาจะไม่ค่อยได้รับ feedback ที่อื้ออึงมากเท่าไหร่เพราะว่าความชอบของคนแต่ละทวีปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะทีนี้ว่ามันมีอันนึงไอเทมหนึ่งที่ดังออกมานะคะจากฝั่งอเมริกาแต่เป็นแบรนด์ของเกาหลีไอเทมที่พูดถึงก็คือเป็นของแบรนด์ Touch in Sol นะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะรู้สึกมันจะชื่อรุ่น Metalize นะคะ อ๋อ Metalist นะคะก็คือเป็นเหมือนกับ Glitter Shimmer ที่มาในรูปแบบกระปุกเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะมีสองฝั่งมีสองสีนะคะในแท่งเดียวนะโดยที่เนื้อเขาก็จะมีความเป็นแบบ shimmer สูงมาก metallic สูงมากแล้วก็วิ้งวับจับตามากนะคะลุคที่ฝรั่งเขาเอาไปเล่นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับเมคอัพตาที่ดูชัดดู metallic ดูสะท้อนแสงแบบหนักมากนะคะตานี่ดูแบบเขาเรียกอะไรวิวับเหมือนเปียกเลยอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งไอเทมของ Touch in Sol เนี่ยก็จริงๆมีวางจะกำลังจะมีวางขายในเมืองไทยนะเผอิญว่าเมย์มีอีกไอเทมหนึ่งที่มีรู้สึกว่ามัน dupe กันคือมีลักษณะเหมือนกันนะคะก็คือนี่เลยอันนี้ก็คือ Wish Pouch นะคะเป็นแบรนด์ของเกาหลีเหมือนกันแต่จะมาในลักษณะเป็นกระปุกแบบนี้ตัวนี้คือ Selfie Fix Pigment นะคะก็เห็นไหมชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือ Pigment นะคะที่ถูกอัดมาในลักษณะที่แบบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะเบอร์ที่เมย์มีคือเบอร์ศูนย์สองอันนี้เมย์ได้มาจากเว็บไซต์ของ Altia นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์เครื่องสำอางเกาหลีเหมือนกันนะคะก็เปิดมาก็จะพบกับ ตัว Pigment นะคะที่ถูกอัดอยู่แบบนี้นะคะส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันไม่ต่างอะไรกับของ Touch in Sol เลยอะก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูกันว่าตาเปียกๆเขาแต่งกันยังไงนะคะโดยที่วิธีการก็ง่ายมากนะคะสำหรับใครที่มีไอเทมอย่างนี้อยู่แล้วนะคะก็สามารถลงที่เปลือกตาหลังจากที่แต่งตาเสร็จได้เลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่มี pigment แบบนี้แล้วมีพวก glitter หรือ shimmer ที่เป็นกระปุกอยู่อะไรเงี้ยสามารถผสมกันแล้วก็แตะน้ำนิดนึงแล้วก็แพ็คบนเปลือกตาได้เหมือนกันนะก็คือให้ลุคที่มันดูเป็นแบบ glitter แล้วมี shimmer ผสมมามันก็จะให้ความ metallic แล้วก็ดูเปียกๆดูแบบสะท้อนแสงได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะจริงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกเมย์อยากมาเล่นให้ดูว่าว่ามันเป็นยังไงเนื้อมันจะเป็นเหมือน glitter ที่แฉะๆนิดนึงอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้เหมือน eyeshadow ปกติเท่าไหร่นะคะจะไม่ได้อัดแน่นมากแต่ก็พออยู่ตัวได้ประมาณนี้ทีนี้ว่าตอนแรกเมย์จะใช้แปรงขนสังเคราะห์ในการลงแต่ปรากฏว่าถ้าใช้แปรงขนสังเคราะห์มันจะไม่ค่อยติดนะ สิ่งที่แนะนำก็คือว่าใช้นิ้วมือเลย นี่ Shimmer หนักมาก กระแทกตามากนะคะ ก็ลงไปที่เปลือกตาเลยสำหรับการแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถแต่งได้ปกตินะคะ อย่างลุคที่เพื่อนๆเห็นลุคนี้เดี๋ยวเมย์จะมี how to นะคะ อยู่ในบล็อกลองไปดูในบล็อกได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันดูปังขึ้นเราก็แค่แบบเพิ่มไอ้เจ้าตัวเนี้ยเข้าไป แตะบริเวณกลางตา ใช้การวางลงไปเฉยๆแบบนี้ ยิ่งแพ็คแบบยิ่งแพ็คลงไปได้ละเอียดแล้วก็ไอ้นี่เท่าไหร่มันก็จะยิ่งดูสะท้อนแสงมากขึ้นนะคะ แต่ต้องใช้แบบระวังนิดนึงไม่งั้นมันก็จะแบบ เลอะเทอะกระจัดกระจายเนาะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลากระพริบตายิ่งถ้าโดนพวกแสงนีออนนะมันก็จะยิ่ง reflect แรงมากหนักมากนะคะ เนื้อมันจะแบบค่อนข้างลื่นแล้วมีความแบบเหมือนครีมครีมนิดๆแต่ก็ยังเป็น pigment ผงๆอยู่ ประมาณนี้นะคะส่วนตัวแล้วเมย์ก็ยังไม่ได้ลองแบรนด์ Touch in Sol นะ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปลองหาไอเทมมาลองบ้างนะคะ แต่อันนี้เอามาอัปเดตให้ดูกันก่อนว่านอกจากตัวของ Touch in Sol ก็มีอีกหลายแบรนด์ในเกาหลีที่เขามีเหมือนกันนะ ลองไปหาเล่นกันดูคิดว่าราคาน่าจะไม่ได้แรงมากของของ Touch in Sol เนี่ยน่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าบาทหรือเปล่าถ้าเข้ามาในไทยนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะถึงนะคะ ยังไงก็ลองไปอัปเดตไอเทมกันดูแล้วกันนะคะวันนี้เมย์เอามาเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เอามาอัปเดตให้ดูกันละกันว่ามีอะไรน่าเล่นน่าสนใจบ้างนะคะ ตอนนี้ก็แบบเพลิดเพลินกับการกระพริบตาของตัวเองเพราะว่ามันจะวิ้งวิ้งมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ และเดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆมาอัปเดตกันเดี๋ยวเมย์มาอีกแน่นอนนะคะ ก็ใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆโดยการ subscribe ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Formula for successful living. Tick, tick, tock, tick, tick, tock, go the clock, go the clock, tick, tick, tock.